สวัสดีค่ะ เจอกันน้องวีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เอาวัวมาส่งให้นะคะ ของนาเซอร์ทั่วขวนปากยูนนะคะ นี่มาดูเลยชีวิตนี้น่าอยู่มาก ธรรมชาติมาก โอ้ย ไม่ต้องทะเลาะปัดเกษียณนะคะ เกษตรแบบผสมผสานอยู่ได้ค่ะเลี้ยงปลากันเลี้ยงวัวกัน อันนี้มีลูกเล่รอบนี้เอาลูกเล่นะคะ เจ้าเลยแต่ห้ามไปวัวแล้ว <laughs> อันนี้เป็นเอามาทำพอพันธุ์นะคะ บามัน บามันแดงนะคะ บามันอีสานเลือด เลือดสูงนะคะ เพื่อว่าใครอยู่แถวๆนี้ ได้เอาเมียมาส้ม อาหารนะคะ
อาหารวัว
อ๋อ นี่ค่ะ เมียเลี้ยงให้ไม้ผู้หญิงเลี้ยงหัวได้
เมียเลี้ยงผัวทำงาน
เมียเลี้ยง นี่เมียเลี้ยงผัวทำงาน
เมียเลี้ยงผัวทำงาน
นี่นะ
ได้เบี้ยค่ะสองทาง
ใจ เอ็นไม้น่ารักอีตายบายนะทีนี้บรรยากาศดี
ค่ะ ค่ะเย็นค่ะ คงที
บรรยากาศดีมาก นี่เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็ได้นะ
ค่ะเล่น
เขาจับปลาจับอะไรเลย ชุดเก่าได้ดีไหมคะใช้ไป
ชุดเก่าได้สอง
กี่ตัว
สองตัว
เพิ่งเลี้ยงครั้งที่สอง
เกือบหมื่น มีข้างสอง ครั้งครั้งแรก
แนะนำมั่งเลยเลี้ยงพือนี่นี่นี่
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่เมียเลี้ยงเองนะไอ้นี่ฟังเลยว่าเขาเลี้ยงไงเพื่อว่า
ค่ะ
เพื่อว่าไล่คนแต่ว่า
แล้ว
ฮัดลองเลี้ยงอยากจะเลี้ยงแรกซึ่งไม่รู้จะเลี้ยงพือ
อ่า
ลอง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 แนะนำว่าต้องเลี้ยงพันเพื่อ
ก
ให้กินอาหารยังไงอ่ะ
็ อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอาหารยี่สิบสี่ฟางยี่สิบสี่น้ำตลอด
อ่า
นะเดือนหนึ่งได้สองตัวกำไร
ปูปิ้งเล็กค่ะ
เกือบหมื่น
อืม นี่อันนี้ตัวนี้เป็นทำพอพันธุ์นะคะ แล้ววูแล้วทรง
อะไรขอกันคนคนเลย
ไว้รวมกันเดี๋ยวรอพวกมาก่อน
อ่า แต่เดี๋ยวขึ้นมันไม่รู้
ขึ้นอ๋อขึ้นไหมเหรอ
อืมไม่รู้ขึ้นกันไหมเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยไล่แยกเอา
ไม่คือแล้วก็เย็ดแต่แล้วไม่คือ
เอาไว้กินหญ้าข้างนอกไหม
เอาไว้ข้าง
เอากินเนี่ย
น่าว่า
นอกก็ได้ตัวนี้
เอาไว้นอกวะพี่มาไว้นอกวะตัวนั้นตัวนั้น
ล่ามนอกก็ได้ ไม่คุ้นอ่ะ
เอามาไว้นอกก็ได้
เสียดายเดี๋ยวทำมันขึ้นมันเคล็ดขาดเรา
อ๋อ
อะไร
ล่ามนอก
เอาไว้ลำกินนั่นยำกินหญ้าปังปัง
เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนตัวเมียมา
เล่นปังปัง อ๋อเดี๋ยวเปิดตัวเมียมาเทสเทสเทส
ตอนค่ำ ตอนค่ำนู่นล่ามข้างล่าง
อืม
รออยู่ ไล่ตัว
ปล่อยมั่งล่ามมั่งเดี๋ยวมัน
อืมแหละเนอะแหละเจ้าของเนอะ
มันสูง
ทำอันนี้ทำเอามาทำพอพันธุ์นะคะเดี๋ยวมีแม่วัวอยู่ไล่ตัวปล่อยเนี่ยปล่อยในหน้าวัวสวยๆเลยเดี๋ยวมีมีบามันบามันช่วยอยู่ในกลางหน้าเห็น
นั่น
มันกันไหมไม่รู้
อันนั้นวัวสาวนั่น
อ๋อสวยตัวนั้นเยอะ
เรานี้ก็ได้มา
บายบาย เพื่อว่าใครนะคะที่ว่ากำลังมองหาชีวิตเรียบง่ายเลี้ยงวัวไปด้วยอยู่บ้านทำมาหากินเพราะว่าทำงานอีกอย่างหนึ่ง
เมียเลี้ยงวัวผัว
เดี๋ยวเซอร์แกทำอะไรนะแกทำหลับ
รับเหมาก่อสร้าง
หลับหมอก่อสร้างถึงกับแฟนนะแฟนกะเลี้ยงวัวอยู่บ้านเลี้ยงปลาดุกกัน
ลงมาเลย
มีปลาดุกนี่มีซาบ
อ๋อแกไม่เที่ยวเลย
มีซาบปลาด้วย
ก็ได้ตรงนั้นเลยตอนนั้น
<laughs>
ไปไหนกันนะนัดแล้ว
มีมีมีไปส่ง
เราตัวตาเจ็บเนี่ยหนังง่ายเหนื่อยก่อน
เอาไปส่งอีก
ค่ะ
เออ
นี่ค่ะ
ไม่ลงอ่ะไม่คุย
เป็นชีวิตเรียบง่ายนะคะ
เดี๋ยว เอาพี่แดง พี่เสิร์ชโอนโอน
อ่าแต่ฮะเอ้า อ่านแต่มันตีขึ้นมาละ
เจ๊มึง เอา
อืม เดี๋ยวเธออ่านไม่ได้ได้ติดมาที่
เอา ลืม
น่าว่ารีบตอนตอนยกไป
ใช่ไหม
มาอะมาเหรอมาอะมาเดี๋ยวหัวรถละมาปล่อยได้หัวรถไปเลยเดี๋ยว การหนึ่งขึ้นเลยเรื่องการนี้ไม่ได้ขึ้นแต่ก็หลอกว่าเลยเจ็ดพันกันนะ
เจ๊ปัน
ใครนะคะที่สนใจจะเลี้ยงวัวนะคะแค่ตัวซ่องตัวนะคะในโซนสตูลสงขลาพัทลุงตรังนครนะคะสามารถทักสอบถามน้องบิวได้ตัวเดียวกันเราส่งให้ฟรีนะคะอันนี้อันนี้เหลือวัวแล้วก็ชาถึงกันตอนนี้ส่งเลยวันนี้วันที่สิบสี่ สิบสี่สิบสี่กุมภาสิบสี่กุมภานะคะเป็นวันดีมาวันแห่งความรักนะคะเพื่อใครใครอยากหันมาทำเกษตรนะคะผสมผสานเลี้ยงสัตว์ไปด้วยเลี้ยงปลาไปด้วยหรือว่าอยู่กับเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้นะคะสามารถ ติดต่อสอบถามน้องบิวได้เลยเลี้ยงวัวไม่ได้ยากนะคะสร้างรายได้ได้จริงธรรมชาติแบบนี้ นี่พอพันธุ์อย่างสวยเดี๋ยวน้องบิวให้เลยพอพันธุ์ตัวนี้อีกทีนึง นี่ค่ะ